ยุงดุมากช่วงนี้ระวังตัวกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with Fafa ไม่ได้พูดชื่อรายการเต็มมานานมากเลยอะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทพ Dionysus หนึ่งใน 12 ตัวท็อปบนโอลิมปัส Dionysus เป็นเทพแห่งไวน์เป็นเทพแห่งเมรัยเหล้าองุ่น แล้วก็เหล้าทั่วไป ทำไม Dionysus ที่เป็นเทพแห่งไวน์ไปอยู่ใน top 12 ของเทพโอลิมปัสได้ แล้วเรื่องราวของเขามีอะไรบ้าง อยากรู้ ไปฟังกันเลยค่ะ ขอมัดผมแล้วกันร้อน Dionysus เป็นลูกของเทพซูสและก็นางซิมิลี ซึ่งเป็นมนุษย์ และนางเนี่ยก็เป็นลูกสาวของผู้สร้างเมืองทีฟส์ Dionysus เนี่ยถือว่าเป็นเทพองค์เดียวใน 12 องค์ที่มีแม่เป็นมนุษย์ แล้วแม่ของเขาเนี่ยก็มาได้กับซูสที่เป็นมหาเทพ ก็ลองเดาดูว่าใครจะหึง ก็ต้องเฮราอยู่แล้วไม่มีคนอื่น มหาหึงซึ้งละเอียด ความหึงหวงของเฮราจะเพิ่มพูนมากขึ้นเมื่ออีกฝ่ายเป็นเพียงมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่ง คือมันมีความแบบโดนลูเกียดอะว่าทำไมผัวของตัวเองไปเอาผู้หญิงมนุษย์ธรรมดาทั่วไปทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นเทพแล้วก็เป็นราชินีแห่งเทพทั้งปวง คือถ้าเป็นแค่มนุษย์อะมีสิทธิ์อะไรมาเล่นชู้กับผัวกู แล้วผัวกูเป็นอะไรมากไหมทำไมไปเล่นชู้กับมนุษย์ ไม่ยอม มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมากมาย เพราะเฮรารู้ว่าชู้คนนี้คือนางซิมิลี เฮราก็เลยแปลงกายเป็นพี่เลี้ยงของนางซิมิลี เพื่อเข้าไปในห้องนอนของนางซิมิลี พอเข้าไปในห้องของนางซิมิลีได้ก็ทำทีเป็นจับเข่านั่งเมากัน และสักพักก็โยงเข้าไปเรื่องของความรัก ก็แบบ ผัวของท่านน่ะเป็นใครเหรอทำไมดูแข็งแกร่งดูฉลาดปราดเปรื่องดูมีราศีจับจังเลย เป็นมนุษย์แน่เหรออีซิมิลีที่ก็ไม่ได้รู้ว่าผัวตัวเองคือเทพซุส เพราะว่าตอนนั้นซุสก็แปลงกายมาสมสู่กับนางเหมือนกัน นางก็เริ่มเอะใจเล็กๆ พอเอะใจปุ๊บนางก็แบบ เอาไงดีอะพี่ผิน เพราะถ้าผัวของหนูไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปอะแค่ถามเฉยๆใครมันจะไปบอก เฮราก็แนะนำไปว่าเอาอย่างนี้สิ ก็ทำเป็นบิวสถานการณ์ว่าจะถามคำถามแบบจริงจัง แล้วก็ขอให้ซูสน่ะตอบคำถามด้วยความจริงใจ โดยการสาบานต่อแม่น้ำสติกส์ เพราะการสาบานต่อแม่น้ำสติกส์เนี่ยมันก็จะทำให้แม้แต่เทพถ้าโกหกก็จะโดนสาปอีซิมิรีก็เชื่อ และคืนนั้นพอซูสมาถึงเนี่ยซิมิลีก็จุ๊บแจงทำตามแผนเรียบร้อย ซึ่งมันทำให้ซูสตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าชิบหายละ โกหกก็ไม่ได้ บอกความจริงก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าซูสเป็นมหาเทพและการกลับร่างกายเป็นซูสในระยะใกล้กับมนุษย์แค่เนี้ย แสงแห่งเทพจะเผาผลาญมนุษย์คนนั้นให้ตายในทันที แต่ด้วยความที่ซิมิลีบังคับให้ซูสสาบานกับแม่น้ำสติกส์ไปแล้ว ก็ทำให้ซูสไม่สามารถโกหกได้ เขาก็เลยจำยอมแปลงกายกลับเป็นซูสต่อหน้าซิมิลีอีกครั้ง ทำให้ซิมิลีเห็น พอซิมิลีเห็นปุ๊บ ไฟแห่งเทพก็เผาผลาญนาง แล้วก็ ตาย ซึ่งในตอนนั้นซิมิลีก็ตั้งท้องอยู่ ซูสที่ไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตนางซิมิลีไว้ได้ก็เลยตัดสินใจผ่าท้องซิมิลีแล้วเอาลูกออกมา จากนั้นก็สัญญาต่อหน้าซิมิลีว่าจะดูแลลูกเองไม่ต้องห่วง และด้วยความที่เอาเด็กออกมาไวมันยังไม่ถึงกำหนดคลอดไงไอเด็กออกมามันก็เป็นลูกกรอกตัวเล็กๆอะซูสมันก็เลยเอา Dionysus ที่ตัวเหี่ยวๆเนี่ยไปฝังไว้ในต้นชานุเพื่อให้ต้นไม้ดูแลเด็กอ่อนนี้ก่อน แล้วพอถึงเวลาเนี่ยต้นชานุก็จะคลอดเอา Dionysus ออกมา คายออกมาแล้วทีนี้พอมันถึงกำหนดคลอดเนี่ยต้นชานุก็ปล่อยตัว Dionysus ออกมาซูสก็เลยพา Dionysus ในร่างของทารกเนี่ยไปฝากไว้กับนางอัปสรที่ชื่อว่าไนเซียดีสฝากให้ดูแลฟูมฟักหน่อย ซึ่งนางไนเซียดีสเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ดูแล Dionysus เป็นอย่างดีมันทำให้ซูสรู้สึกประทับใจ ก็เลยตัดสินใจเนรมิตให้นางกลายเป็นกลุ่มดาวที่ชื่อว่าไฮยาดีสกลายเป็นดาวเฉยเลยดอกพอ Dionysus เติบโตมาเป็นเด็กหนุ่มซูสก็เอาเขาไปฝากไว้กับพวกนิมฟ์คือฝากไปทั่วเลยอีดอกไม่คิดจะเลี้ยงเองเหรอพวกนิมฟ์หรือพวกนางไม้เนี่ยก็สอน Dionysus ในการปลูกพืชปลูกผักทำไร่ ซึ่งสิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดก็คือไร่องุ่น Dionysus ก็เติบโตมาพร้อมกับรูปร่างสูงโปร่งหล่อเหลามีเสน่ห์น่ารักร่าเริงอารมณ์ดี เขาจะแต่งกายด้วยชุดคลุมสีขาวแล้วก็มีเถาวัลย์พันรอบตัวอย่างสวยงาม พออายุได้ที่เนี่ยซูสก็ลงมารับ Dionysus ไปอยู่ด้วยกันบนโอลิมปัส แล้วก็ถือว่าเขาเป็นเทพองค์สุดท้ายที่ได้รับเข้าสู่กลุ่มของเทพ 12 องค์บนโอลิมปัสนั่นเอง Dionysus เนี่ยเป็นเทพแห่งการปลดปล่อยส่วนลึกของจิตใจ เขาสามารถเปลี่ยนคนดีๆให้กลายเป็นคนบ้าได้ แล้วก็เปลี่ยนคนเงียบๆให้กลายเป็นคนโหวกเวกโวยวายได้ คือฤทธานุภาพเขาเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับฤทธิ์ของเหล้า คาดว่าชาว Greek โบราณบูชา Dionysus มานานกว่า 1,500 ปีที่แล้ว จนถึงว่าเป็นลัทธิบูชา Dionysus เลยการพบครั้งแรกเนี่ยพบที่อารยธรรมไมนวน และศูนย์กลางของมันก็อยู่ที่เกาะครีต ทีนี้พอ Dionysus เติบโตเนี่ยเขาก็มานั่งนึกถึงแม่ตัวเองที่ตายไปคือเขาเกิดมาเนี่ยเขายังไม่เคยเห็นหน้าแม่เลย เขาก็เลยเดินทางไปที่ยมโลกไปหาเฮดีส แล้วพอไปเจอเฮดีสปุ๊บก็ถามตรงๆเลยว่าแบบ ขอแม่คืนได้ป่ะลุง อีเฮดีสมันก็ไม่ยอมดิมันก็แบบอะไรของมึงเอ่ยแล้วก็เริ่มมีปากมีเสียงถกเถียงกันอยู่นานจน Dionysus พูดขึ้นมาว่าลุงรู้ไหมว่าหนูเก่งกว่าลุงอีกนะเพราะว่าหนูเป็นอมตะถ้ามีใครมาฆ่าหนูตายอีกเดียวหนูก็ฟื้นคืนชีพก็เหมือนต้นองุ่นแหละที่เป็นต้นล้มลุกตายปุ๊บเดี๋ยวก็เกิดใหม่ อีเฮดีสก็แบบ ก็ถูกของมันนะ อ้าวคืนแม่ให้ก็ได้บทจะง่ายนะมึงพอเฮดีสคืนแม่มา Dionysus ก็พาซิมิลีขึ้นไปอยู่ด้วยกันบนโอลิมปัส แล้วก็ถือว่าซิมิลีเนี่ยเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่ได้อาศัยอยู่บนโอลิมปัสท่ามกลางหมู่ทวยเทพ ซึ่งเทพคนอื่นๆเนี่ยก็ยินดีต้อนรับขับสู้นางในฐานะมารดาของ Dionysus ส่วนเฮล่าเนี่ยถึงแม้จะหงุดหงิดงุนง่านใจแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ซิมิลีแม่งป๊อปมากในหมู่เทพ ก็เลยจำยอมอยากอยู่ก็อยู่ไปอีดอก Dionysus เนี่ยถือว่าเป็นเทพที่เป็นอมตะ คือไม่ใช่แค่ไม่มีวันแก่ตายนะ แต่ถ้าโดนฆ่าตายยังไงเขาก็จะฟื้นคืนชีพ และการเป็นอมตะเนี่ยแหละมันก็เป็นตัวการทำให้ความรักไม่สมหวัง Dionysus ตกหลุมรักนางอาริแอดนีลูกสาวเจ้าเมืองครีส คือในตอนนั้นนางอาริไปตกหลุมรักเจ้าชายเมืองข้างๆ ที่กำลังจะมาสู้กับอสูรร้ายมินิทอร์ แล้วนางก็ทำใจไม่ได้ที่เจ้าชายจะตาย นางก็เลยตัดสินใจพาเจ้าชายหนีไปด้วยกัน และกะว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกัน แต่แล้วเจ้าชายก็เทนางทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้อยู่ตามลำพังบนเกาะร้างแห่งหนึ่ง Dionysus เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกสงสารเอ็นดูจนก่อให้เกิดความรักต่อนางอาริ ก็เลยตัดสินใจที่จะคอยช่วยเหลือ support นางอาริอยู่ตลอดเวลา แต่ในท้ายที่สุดนางอาริที่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาทั่วไปยังไงวันหนึ่งก็ต้องตาย ส่วน Dionysus ที่ไม่สามารถห้ามกงล้อของเวลาได้ก็ทำได้เพียงแต่ยอม แล้วก็มองดูคนที่รักตายไปต่อหน้าต่อตา เขาก็เลยสาบานต่อตัวเองว่าต่อไปนี้เขาจะไม่รักใครอีก เอาตรงๆนะเรื่องราวของ Dionysus มันไม่ค่อยมีอะไรมากมาย คือเหมือนเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของความสนุกสนาน ความรื่นเริงเหล้าไวน์เพื่อสนอง need ของวิถีชีวิตคน Greek โบราณสมัยนั้นนั่นเอง เพราะอย่างที่พูดไปในคลิป 12 เทพตัวท็อปว่าทุกความเชื่อเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงกันได้ตามวิถีชีวิตของคนที่เชื่อคือที่มองว่ามนุษย์เราสร้างสิ่งเหนือธรรมชาติขึ้นมาเพื่อกราบไหว้บูชาใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเพิ่มความสำคัญให้วิถีชีวิตของตัวเองเป็นในๆนั่นแหละ อย่างเช่นว่าชาว Greek โบราณเนี่ยชอบงานสังสรรค์ชอบดื่มไวน์ดื่มเหล้าเมาเละเมาเทะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นพฤติกรรมที่แบบก็ไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีเทพสักองค์มาดูแลเรื่องงานสังสรรค์เหล้าไวน์ปุ๊บเนี่ยจากพฤติกรรมที่อาจจะดูไม่ดีมันก็กลายเป็นการบูชาเทพเจ้า เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนั่นเอง และนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของเทพแห่งไวน์เทพแห่งเมรัย เทพแห่งเหล้าองุ่น Dionysus มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันก็ได้ หรือถ้ามีเรื่องที่อยากให้ทำใน episode หน้าก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกันมันเหมือนอะไรรู้ปะมันเหมือนแหม่มอะไพ่แหม่มอะแจ็คแหม่มคิงในดอก ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ bye แจ็คแหม่มคิงอีดอก